แต่ผมทำใจไม่ได้ครับ เพราะเขาไปแอบมีชู้ไปแอบไปมาไปมาหากันแอบมีชู้อะครับ
ทำไมเราไม่เลิกรากับเขาไปดีๆ ทั้งๆที่เราก็ตกลงที่จะไปหย่าหย่ากับเขาแล้ว
หนุ่มง้อโหดแฟนไม่กลับไปคบ ดักสาดน้ำกรด ลูกน้อยวัยสามขวบโดนลูกหลงไปด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เฉพาะในพื้นที่สุดพรีเมียมเท่านั้นที่เลือกเพลงได้ แต่คุณอาจชอบสถานีนี้
เขาเนี่ยแต่ผมทำใจไม่ได้ครับ เพราะเขาไปแอบมีชู้ไป
อืม
แอบ ไปมาไปมาหากันแอบมีชู้อะครับ ผมก็
อืม
พาลูกไป ไปหาแล้วก็เขาก็ไม่คิด ไม่คิดจะกลับมาเขาก็ ผมก็เลยทำใจไม่ได้อะ
ครับ อืม แล้วตอนที่เราไป เอ่อ เคลียร์ปัญหานี่เราคุยอะไรกันครับ อือ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ผมถามว่าจะเอายังไงจะเอาไงต่อเราอะ มันบอกให้เขาก็บอกไปให้ไปหย่า
อ๋อ
ผมก็เลย
ครับ
ทำใจไม่ได้ ผมก็เลยทำ
มันถึงขีดสุดไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืม คือลูกที่เอ่อ
เพราะเขาก็ทิ้งทิ้งลูกให้ผมรับผิดชอบหมดเลย ก็เขาจะให้ไปหย่าอย่างเดียวเขาผมก็คิดไม่ออกอะครับ
อืม อืม แล้วเขาพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงดูลูกไหม ว่า เขาจะรับผิดชอบยังไงถ้าเกิดหย่าไปเนี่ยครับ
ก็
เขาไม่พูดพูดหรือเปล่า
ไม่รู้เขาไม่เขาไม่เขาไม่ได้พูดเลยเรื่องเรื่องลูกเรื่องอะไรจะมารับผิดชอบอะไรอะ
ไม่พูด เงินก็ไม่ส่งให้ลูก
อืม
เงินก็
ครับ
กิน
ไม่ส่ง
เงินก็ไม่ส่งให้ลูกด้วย
ไม่ส่ง
ครับ
อ๋อ
แม่แม่เป็นคนเลี้ยงกันเองปู่ทำงาน
อืม ตอนที่เราไปเนี่ย
เงิน
เรา เราเตรียมแผนไว้ก่อนเลยไหมว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าตกลงไม่ได้เราจะต้องทำอย่างงั้นไหมครับ?
ก็ผมก็ ผมคิดอยู่หลายวันหลายวันมากครับว่าผมจะทำดีไม่ทำดี
อืม อืม
ผมก็คิดว่าเออให้เขาให้ให้เขา
เอาน้องมาด้วย
พูดให้กำลังใจเรา
น้องเลย
อยู่ต่อทำงานต่อ
อืม
มานี่มานั่งดีๆ
ผมก็ ไม่ทำนะพี่
มนมานั่งดี
อืม
แต่ถ้านี่เขาพูดแบบ
นั่งเฉยๆที่บอกคุยกันนั่ง
ตัดขาดผมแล้วทั้งๆที่เขาก็มีชู้มีใหม่อยู่ด้วย
อืม
ผมก็เลยรับไม่ได้ รับไม่ได้ทำใจไม่ได้เขาจะหย่าอย่างเดียวเลย
อืม อืม แต่ว่าทำไปแล้วก็รู้สึกเสียใจภายหลังใช่ไหมครับ?
ครับ
อืม สงสารลูกไหมครับทีนี้?
สงสาร
อืม ตอนนี้ลูกมีกี่คนครับ แล้วลูก กับ กับคนนั้นนะครับ
สี่คน
มีลูก สี่ คนเลยครับ
ครับ
เป็นลูกคนโตเนี่ย
ลูกคนโตไม่ใช่
เป็น เป็นลูกติดมา ส่วนลูกคนเล็กที่คลอด
ก็ไม่ใช่
กี่เดือนแล้วครับที่คลอด?
เดือนเดือนจะเข้าเดือนเดือนเดือนกว่าแล้ว
อืม จะฝากอะไรถึงสังคมที่อาจจะเข้าใจเราคลาดเคลื่อนว่า เฮ้ย เรา เราไปทำไปโดยที่ไร้เหตุผล อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากขอโทษ ฝาก หรืออะไรยังไง
ผมก็ไม่อยากให้ทำถ้าทำไปแล้วมันก็มาเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม
เข้าใจผิดมันก็
ตอนนี้ถ้าเกิด ด ได้รับโทษแล้วลูกเราจะทำไงครับเนี่ย? เราจะเอาไปให้ใครเลี้ยงครับเนี่ย?
ก็ ลองฝากพ่อแม่ให้แม่พ่อเลี้ยง
อือฮึ
ออกมาค่อยเริ่มชีวิตใหม่ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่อะ
ครับ อืม จะไม่ไปยุ่ง
พอพลาดไปแล้วมันก็
กับทางนู้นแล้วใช่ไหมครับ?
พลาดไปแล้วผมก็ไม่กลับไปแล้วเพราะผมก็ ไม่เนี่ยอยากต้องการแบบให้มันจบๆแบบ
อืม
ไม่ต้องมามาทรมานชีวิตเราอยู่
ครับ
ดินครับ ดิน ดินมีอะไรจะพูดไหมครับ
มีอะไรจะพูดหน่อยไหมครับ
พูดนิดนึงค่ะดิน
ดินเราตั้งใจอยากจะ อยากจะทำอย่างนี้ไหมครับ หรือว่า
สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง
ให้ดินได้พูดนิดนึงนะครับ ดินขอพูดนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวว่างๆแป๊บนึงระวังระวังระวังอ่ะให้ให้ดินอยากพูดอะไรนิดนึงไหมครับ เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราตั้งใจวางแผนมันเลยไหมที่จะไปทำอย่างเงี้ยครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจครับเพราะผมรัก
ทำไมต้องพาเด็กไปด้วยครับผมทำไมต้องพาลูกไปด้วยครับ
รักเขา
บอกพี่หน่อยทำไมเราไม่เลิกลากับเขาไปดีๆทั้งๆที่เราก็ตกลงที่จะไปหย่าจากเขาแล้ว
เราตั้งใจจะฆ่าน้องจริงไหมที่เขาบอกที่เขาอ้างมาเนี่ยจริงไหมฮะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ